สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา ทาครีมก่อนนอนให้ดูนะครับ ก็คือตอนนี้ผมหน้าผมมีสิวอยู่สองจุดเห็นไหมตรงนี้ กับตรงนี้เนาะ ก็มีตรงตาตรงนี้ด้วย ก็ ก็จะมีรอยมันเริ่มมีรอยตรงนี้ พยายามจะทำให้มันรอยมัน หายไปกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้อะไร นี่นะครับ ยังไม่ได้ลงครีมอะไรเลยนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ก็ ก่อนอื่นเลยผมก็จะทำเดี๋ยวลงเป็นเจลแต้มสิวก่อนนะครับ เจลแต้มสิวเราจะดูว่าอีกกี่วันมันจะลดมันจะหายไปเนี่ยรอยดำๆเนี่ย รอย จุดด่างดำจากสิวจากแผลสิว ผมจะใช้ตัวนี้นะฮะ โท โทเมอิ คลีนไดเจล โทเมอิ ตัวนี้ แต้มไปเลย ตรงรอยที่มันมีสิว สิวขึ้นนะครับ น่าจะ เกิดจากพักผ่อนไม่เพียงพอแน่เลยอ่ะ ว่าทาตรงจมูกเนี่ยตรงนี้สิวชอบขึ้น เหมือนตรงคางด้วยคางมันชอบขึ้นตรงเนี้ย ตรง ตรง ใต้ริมฝีปากตรงนี้ มันแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวลง จะลงเป็นครีม กลางคืน กลางวันและกลางคืนเป็นครีมบำรุงผิว ซึ่งผมก็ได้รีวิวไปแล้วหลายครีมตัวนี้ ฟาร์มแคร์ ซื้อมาจากร้าน ร้านคลินิกคุณหมอนะทุกคน เป็นร้านร้านขายยา ก็ลองใช้ตัวนี้ก็ใช้ฟาร์มแคร์มาได้ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ ก็ รอดู ผลว่ามันจะเป็นยังไง มันจะ ผิวหน้าจะดีขึ้นไหมนะครับ ปกติผมจะใช้ ก่อนหน้าผมก็ใช้เป็นของ Smooth E นะครับ Smooth E Gel แล้วก็ลองมาเปลี่ยนใช้ตัวตัวนี้ดู ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้เป็นของเป็นเจล เป็นเจลน้ำตบเฉยๆนะครับ ของฮาดาลาโบ แต่ก็ลองลองเปลี่ยนใช้ยี่ห้ออื่นๆดูเนาะจะได้รู้ว่า หน้าเราเหมาะกับตัวไหนบ้าง จริงๆผม หน้าผมคนที่แพ้ง่ายครับ ทาอะไรไม่ค่อยได้มาก ครีมแรงๆนี่ไม่ค่อยได้เลยอะครีมที่มันมี มีสารได้เยอะ ผมเคยลอง ซื้อแบบเป็นครีมซองมาใช้แล้วมันหน้าสิวขึ้นเลยนะหน้าแพ้เลยตรงแบบ ขึ้นตามนี้เลยเนี่ย ตามเนี่ย มันใช้ไม่ค่อยเป็นคนที่แพ้ง่ายนะโอเคแห้งแล้วนะครับ นี่นะฟาร์มแคร์เราจะมาทาฟาร์มแคร์กันนะครับ เนื้อจะเป็น สีขาว กลิ่นหอมมากเลยครับ ผลิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับครีมตัวนี้ หอมเดียว มันมีความคล้ายๆกับครีมรกแกะเลยทุกคนที่ผมเคยใช้นะ ผมเคยสั่งครีมรกแกะมาใช้ด้วยแหละ เนื้อก็จะประมาณนี้ ไม่ค่อยกล้าใช้ครีมมั่วครับ ต้องให้คุณให้ทางร้านยาแนะนำ ถ้าจะหยิบอะไรมาใช้ต้องดูดีๆแบบต้องลองแล้วลองอีกอ่ะเพราะว่ากลัวหน้าแพ้ครับ อยากได้ครีม รอบดวงตาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมีสั่งเป็น มาร์ค มาร์คหน้ามาแล้วก็ อะไรนะครีม ครีมกันแดดเป็นครีมกันแดด เดี๋ยวจะลองเอามาใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนเช้า จะลองทาตอนเช้าหลังจากลงครีมกลางวัน ใน ทาอีกเลย เราจะไม่ต้องกลัวเปลืองหรอก ร้อยเก้าสิบบาทนะเนี่ย ดูว่าจะใช้หมดกระปุกแล้วมันจะเห็นแบบหน้ามันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ ถ้าใช้เดือนหนึ่งแล้วเออถ้าใช้หมดกระปุกแล้วผมเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นมันจะดีไหม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบเหมือนให้หน้ามัน ได้ ได้ลองแบบสัมผัสกับ เนื้อครีมตัวใหม่ๆดูบ้างอยาก มันจะดีไหมครับถ้า ถ้าใคร ลองเม้นบอกได้นะครับทุกคน โอเคเรียบร้อยนี่ก็เป็นทา เนี่ยมันมีรอยตรงนี้มันถ่าย ถ่ายวิดีโอมาแล้วมันเห็นชัดเจนมากเลยแต่ว่าอ๋อผมสั่งเพิ่งสั่งเป็นตัว อะไรนะ เป็นครีม ครีมปกปิดรอยสิวอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คอนอะไรนะ คอนซีลเลอร์เหรอเขาเรียกอะไรคอนซีล คอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์อะไรเนี่ยแหละสักอย่าง คอนซีลเลอร์ ผมไม่รู้ว่าช่วยได้ไหมนะอีกเทคนิคนึงก็คือการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยทำให้ผิวเราดูชุ่มชื้นแบบมีน้ำมีนวล เพราะว่าหน้าผมตอนเป็นวัยรุ่นผมชอบแกะสิวไง มันก็เลยเป็น นี่พยายามใช้ให้มันแบบ อยากให้มันหายไปอยู่นะแบบให้มันเนียนๆมันมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ หลุมสิวไม่ค่อยเห็นแล้วตอนตอนนั้นยิ่งน่าเกลียดนี่ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้วครับ